เอ
โอ้ยกินหมอกด้วย
๋
เป็นแฟนกับกูนะ
โอ้
โอ้ย
จบไหมจบไหม
โอ้ย
ตากูบ้าง
โอ้ย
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 สามแล้วก็
อื
สี่
ม โอ้ย
โอเคจ้าได้รูปปกแล้ว
เย่จบแล้วทุกคน
แล้วเย่ โอ้โหจบแบบปลื้มปิติ
อืม
สุดๆแบบ
happy
happy ไม่รู้จะ happy ยังไงจริงๆเพราะคือ
แม่มันสอง part แรกอ่ะเออ
คือสอง part แรกนี่คือโอ้โห
หนักหนักหนัก
หนัก
หนัก
<laughs> หนักเลย
จนเราคุยกันเลยว่าเฮ้ยนี่มันควรอยู่ใน EP 11ไหมเพราะว่าดูเหมือนเป็นปมใหญ่อะไร
เออ
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยเป็นปมใหญ่มากเพราะว่าตัวของมันค่อนข้างกระทบกับจิตใจของปีค่อน
อืม
ปี
ข้างมากเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่โอเคเคลียร์เร็วตรงที่ว่าแบมก็คือเป็นคนรับสารภาพเนาะ
อืม
อืม
จริงๆนี่แม่กิฟต์นี่สงสัยแบมแต่แรกแล้ว
ใช่นี่สงสัยมาตลอดตั้งแต่ที่แบบว่าไปเดินห้างเราเล่นท้องอ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะที่เรื่องเมนูอาหารอ่ะนี่บอกว่าถ้าผู้หญิงอ่ะถ้าไม่ชอบผู้ชายจริงๆอ่ะเขาจะไม่เล่นแต่เนื้อต้องตัวกันขนาดนั้นนี่ว่าลึกๆกับแบมมันน่าจะชอบหมอ
อืม อ่าฮะ อืม อืม
อืม
เป็นไงคนอ่านนิยายตรงไหมตอนนี้
ก็ตรงค่ะ
แสดงว่าก็รู้คือรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้ว <laughs> รู้อยู่แล้ว
อ๋อรู้อยู่แล้วก็คือไปอยู่
อยู่ไม่อยู่
<laughs>
แต่เดี๋ยวก็เห็นภาพไง
ใช่
ใช
เห็นเป็นภาพจ่ริงแล้วก็ตอนแรกก็คือสงสารแบมนะเพราะเหมือน
ใช่ อืม
อืม
เขาแบบแอบชอบแอบรักปีแอบรักหมอกมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังดีที่ไม่ทิ้งแบมไปเลย
อืม
อ่า
ก็ยังเอาโกมาใส่ให้แบบว่ามา
อืม
ใช่
จีบเพราะว่า
เออ
น่าเป็นน่ารักไป
น่ารัก
เอาจริงๆโกรธที่แบมทำแบบนั้นนะแต่ว่าก็สงสารนะเออ
เขาเรียกว่าไงนะสมองอ่ะเหมือนสั่งให้แบบว่าไปช่วยให้เขารักกันแต่ใจอ่ะ
แต่ใจมันเออมันแบบว่าคนเนี้ยคนที่ฉันชอบอ่ะ
มันก็เออ อะไรเงี้ย เออ
แต่ต้องช่วยให้เขารักกันอ่ะเออ
มันก็เลยเกิดความเป็นแบบชั่ววูบว่าแบบรู้สึกว่าแบบอิจฉาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบพลั้งทำอะไรพลาดลงไป
ต่อต้านนิดนึง ใช่ใช่
ไปโดยที่ไม่ทันฉุกคิด
ใช่ใช่
อืม
อย่างที่เขาบอกไปเนาะแล้วเข้าใจเขาเพราะว่าบางทีคือเหมือนหมอกแบบว่าให้เขามาช่วยใช่ไหม
อืม
อืม
เหมือนเขาว่าแบบว่าก็คือเต็มใจช่วยแหละแต่คือเวลาทุกครั้งที่ช่วยมันก็จะมีความรู้สึกในใจลึกๆว่าเอ้ย
อืม อืม
มันก็มีกันบ้างแหละ
พอความที่สนิทกันมากๆอ่ะเล่นด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยเออ
ใช่
เนาะนะครับก็เข้าใจในห่วงแบมไปแต่ไม่เป็นไรแบมก็โอเคแล้วเพราะว่าก็มีโก
ใช่ พอแบมก็รู้สึกว่าตัวเองทำผิดจริงๆก็มา
อ่า
ยอมรับ
สารภาพอืม
สารภาพ
สภาพไปในส่วนนั้นก็จบไปตรงนี้เคลียร์ไปโอ้โหตอนแรกดราม่าคิดว่าจะไปหนักนะแบบว่าจะลงอย่างไรแต่
ใช่ อืม
ใช่
ก็คือลงไว
เคลียร์อย่างรวดเร็ว
โดยเฉพาะคู่ของเอ๊ะสรุปเป็น
ปริงใช่ไหมคู่ปริงใช่ไหม
เดือนมีนหรือมีนเดือนนะแฮชแท็กติดว่ามีนเดือน
เออ
<laughs> ตอนเห็นแฮชแท็กก็แบบ ก็แบบแอบเหมือนกันนะ
อืม
แต่ก็อ่ะโอเคก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ไปก็นั่นแหละคู่นั้นคือแบบเร็วมากจริงๆ
ใช่
อืม
แค่แบบเหมือนมีขนมซองนึงมาขอโทษเป็นน่ารักน่ารักไป
มันเหมือนเป็นการยอมรับตัวตนของอีกคนหนึ่งมากกว่าอืม
แบบว่าให้เป็นในสิ่งที่อยากเป็นอะไรไม่
ใช่
ก็กลับไปเขาเรียกว่านะต่างฝ่ายต่างกลับไปคิดว่าสิ่งที่
อยากให้ปรับเปลี่ยนอะไร
อืม
ตัวเองทำมีอะไรที่เอ้ยมันพลาดไปหรือผิดไปเงี้ยก็ต้องเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเราอ่ะ
อือหือ ใช่
เออนะครับแล้วก็ซีนที่ขอเป็นแฟนตรงโรงละครอ่ะ
เอออะไรเงี้ย
อ่า
ดีเนาะ
ดี
ดี
ดีจนแบบเนี่ยคือไอ้คู่ไอ้ลูกโป่งใช่ไหมอันเนี้
เออ
อ่า
ยของมินของเดือนมินก็คือแมว
อืม ด้วยความที่นี่ด้วยไหมด้วยความที่ซีนตอนลูกโป่งอ่ะมันเป็นซีนที่
<laughs> แรงมาก เราเห็นมาบ่อยแล้ว
มันต้องเคลียร์ก่อนด้วย
อืม
ใช
เออ
คือมั่นเป็นเรื่องที่มันกำลังเครียดมันยังไม่ได้แบบว่า happy อยู่มันเครียดอยู่แล้วมันแบบเหมือนแบบมาเคลียร์ก่อนแล้วค่อยแบบเออ
อืม เออ ค่อยแบบว้าวทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่เนี้ยคือเหมือนแบบว่าเออทั้งสองคนเหมือนรู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
แล้วก็แบบพูดเลยทีเดียวขอเป็นแฟน
อืม
อืม
แล้วก็ตอบตกลงมันก็คือจ่บเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่ารักน่ารักน่ารักทั้งสองซีนแหละ
ใช อ่า
ใช่
ดีดีแบบน่ารักแล้วก็โหซีนสุดท้ายคือแบบเหมือนเขาให้มาเติมเต็มแบบให้มาแบบจนปริ่ม
โห เนาะ เออ
ทดแทนทดแทน
จริงๆ อีนี่น้องนี่นั่งตัวขดอยู่ข้างล่างแบบไม่ไหวแล้ว
ปวดกรามหมดแล้วยิ้ม
แล้วคือตอนที่จังหวะที่น้องปีอ่ะหอมคืนอ่ะ
อ่า
โอ้โหหอมนาน
ชอบสะใจมันแบบว่าฟึบฟึบฟึบ
ฟูดแบบ ซูดซูดแบบ
ความหมั่นเคี้ยวอ่ะเออ
ฟึบฟึบ
มัน
เออ
มันแบบ
เคี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างเราคบมาตั้ง2
น่ารักเลย
ปีแล้วด้วยไงเออ
นะครับผมก็เนาะพ่อแม่ก็เป็นหมอ <laughs> แฟนก็
อืม
ใช่
เป็นหมอ
เป็นหมอ
นะครับผมโอ้ก็สนุกดีตั้งแต่ดูมา
อืม
ใช
1-12 ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกสิ่งซีรีส์ที่เราชอบมากเลยนะแล้วก็เฝ้ารอทุกอาทิตย์
่
มันแบบคลายเครียดอ่ะมันดูแล้วเอาแบบสนุกมัน
เอามาคลายเครียด เอาเป็น comedy อะเนาะ comedy
เออใช่
อืม
ต้องบอกว่าเป็นเขาตีโจทย์เป็น comedy ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้ในฐานะคนที่อ่านนิยายมารู้สึกไงบ้าง
อืม
น้องรู้สึกว่ามันก็ให้ feel อีกแบบหนึ่ง
อืม
คือแบบว่าในนิยายมันก็จะเป็นความคิดเราเราจะ
อืม
อ่า
จินตนาการแบบไหนก็ได้แต่ทีเนี้ยพอมาทำเป็นซีรีส์อะเราก็ได้เห็นภาพที่แบบว่าเขาอยากให้เราเห็นจุด
อ่า อืม อ่าฮะ
อืม
เป็นประเด็นไหนที่เขาอยากให้เราเล่นกับเราอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็คือเขาทำเขาเรียกว่าซีน comedy ได้ดีมาก
ใช่
อืม
คือมันแบบเขาปรับเปลี่ยนไปในตัวของเขาอะแล้วแบบ
อืม
อืม
พอยิงมาหาเราแล้วเรารู้ได้แล้วเราก็แบบ
อืม
เออ
หัวเราะไปกับ
ซีน
ซีนที่เขา
ซีน
นั้น
ทำ
นั้นๆใช่ก็เลยรู้สึกว่าเขาเก่งอะแบบเพราะว่า
ใช่
อืม
ในนิยายมันก็จะตลกอีกแบบหนึ่งแต่ว่าใน
อืม
อ่า
ซีรีส์มันก็จะตลกอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
หนูก็รู้สึกว่าโอเคมากๆ
อืม
ใช่ไหม
กับซีรีส์เรื่องนี้ที่มาทำ
อาจจะเป็นเพราะว่าผู้กำกับก็คือกำกับซิทคอมมาเยอะด้วย
ใช
ใช่ใช่
่
เราว่าน่าจะส่วนนี้ได้แหละเหมือนใช่ใช่เหมือนเขาเลยรู้ว่าจะเล่นจังหวะจากโคนยังไงให้มันแบบ
เขาเซียนตรงนี้ใช่
อืม
ลงล็อกพอดีอ่ะมันก็เลยแบบขำเนาะ
ใช่แล้วก็นักแสดงด้วยก็เล่นดีดีหมดเลยน้องน้องปอนที่เล่นเป็นหมอกเออก็แบบว่ามีพัฒนาการมากขึ้น
เออเล่นดี เออ
อืม
น้องนีโอน้องภูวิน
ใช่ เออ
ที่เห็นมาตั้งแต่อติของผมก็มี
อืม
เออ
พัฒนาการมาตลอดเลย
เออ
น้องเล่นดีขึ้น
เพราะพี่ชอบน้องหลุยด้วยที่รับบทเป็น
ใช่ใช่น้องหลุยเป็น
ใช่ใช่
มีน
เพราะเราจะเห็น character เขาในเนี้ยกับ character ที่แบบอยู่ข้างนอกเรื่องอ่ะ
ใช่ไม่เหมือนกัน
คือมันจะคนละ feel เลยใช่ไหมเออแล้วก็รู้สึกว่าเออน้องเล่นเป็นมีนก็น่ารัก
คนละ feel เลยนะ
น่ารัก
อะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เขารับผิดชอบบทตัวมีนได้แบบดี
อืม
ดี
ใช่
มากๆเลยจนแบบเราเชื่อว่าคือแบบเนี่ยคือมีนที่แบบใส่ซื่อๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยจริง
อืม
แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือหนูลี่กับ กับเพื่อน
คุณหนูลี่กับเพื่อนพริกเผาเกือบเกลือ
เออ
เกิดเกลือแก
แกล
เออก็ไม่มีคู่เป็นคู่ที่สร้างเสียงฮาให้เราเหมือนกันในซีรีส์เรื่องนี้
แล้วตัวซีรีส์เขาไม่ทิ้งเลยนะ
ใช่
ใช่
เหมือนอยู่กับมาจนแบบ
จนท้ายเลย
จนสุดเลย
สุดท้ายจริงๆอ่ะคือแบบดีอ่ะแล้วแบบตลก
เออ
ตลกจริงเป็นคนแบบทำให้ comedy เลยอะ
ฉันให้เธอนะคุณหนูลี่ฉันให้เธอจริงๆ <laughs> นะครับนั่นแหละนั่นคือเป็นความสุขทั้ง12 EP ที่เราดูกันมาด้วยกันมาตลอดนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็
ครับ
enjoy ไปด้วยกันนะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา4คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลับพบกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปในซีรีส์เรื่องถัดไปนะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ